มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายของปี 2564 เป็นวันสิ้นปี วันสิ้นปีก็ขออย่าให้เป็นวันสิ้นใจ ต้องเป็นวันที่มีกำลังใจ เพื่อที่จะต่อสู้กับชีวิต ต่อสู้กับการงาน การทำหน้าที่ในปีต่อๆไป วันสิ้นปี วันสิ้นปีเก่าจะเข้าสู่ปีใหม่ ผู้คนทั้งหลายที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดของตัวเอง ที่อยู่จังหวัดส่วนกลาง เช่นกรุงเทพมหานคร ก็จะพากันเดินทางกลับบ้านกลับถิ่นมาตุภูมิ กลับมาเยี่ยมบ้าน คิดถึงบ้าน เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมญาติพี่น้อง นัดกันมาอูดสุมตุ้มโฮม มาเลี้ยงดูกัน พบปะเจอกันก็เลี้ยงดูกัน บางท่านบางคนก็ไปพักผ่อน ตามชายทะเล ไปกางเต็นท์รับลมหนาว ตามภูเขาเหล่ากา สวนอุทยานต่างๆ ที่เขาจัดให้มีการพักผ่อนหย่อนอารมณ์ ไปอยู่ตามรีสอร์ทตาม สถานที่ที่มัน ทำให้เกิดการพักผ่อน พักผ่อนหย่อนอารมณ์พักผ่อนหย่อนกายพาลูกพาครอบครัว ไปเที่ยวไปเล่นด้วยกัน ในการเดินทาง กลับถิ่นมาตุภูมิ ทราบว่า จราจรติดขัดนะจราจร หนาแน่น บริเวณทางหลวงใหญ่ ผู้คนก็พากันกลับบ้าน นะเหมือนกับนัดกันเลยนะมีจิตใจตรงกัน ก็พากันแออัดยัดเยียดนะ อยากจะกลับถึงบ้านเร็วๆแต่ก็ไม่ถึงเร็วนะฮะ มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ถ้าจราจรหนาแน่นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่บางคนก็ใจร้อนฟึดฟัดฟึดฟึดฟัด ฟึดฟัดฮึดฮัด อยากจะถึงบ้านเร็วๆก็เกิด อันตรายเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาชนกันบ้างบางคนก็ ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะก็ทำให้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียว เกิดความประมาท เขาจึงตั้งด่านตรวจตราอยู่เป็นระยะระยะ ก็จะมีการกำหนดว่า7วันอันตรายคนจะตายสักเท่าไหร่ เอามาเปรียบเทียบกันปีนี้กับปีที่แล้วเป็นอย่างไร ผู้คนก็ไม่เคยเข็ดหลาบไม่เคยกำหนดจดจำลืมเก่ง ว่าปีที่แล้วมีคนตายเท่านั้นเท่านี้ นะ เราก็จะไปเพิ่มสถิติความเจ็บความตาย ให้กับเขาอีก เราต้องระมัดระวัง ต้องมีธรรมะในการเดินทางต้องมีสติ ยับยั้งชั่งใจเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ต้องใช้ปัญญาแก้ไข อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์เป็นเรื่องใหญ่อย่าใช้อารมณ์เป็นเรื่องตัดสิน มันก็จะลำบากกันทั้งสองฝ่ายค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆในการเดินทางนะท่านทั้งหลาย นะญาติโยมพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกคนที่กำลังเดินทางบางคนกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว มาเจอหน้าญาติพี่น้องก็ดีอกดีใจเฉลิมฉลองกันใหญ่ เปิดเพลงกันเสียงดังร้องรำทำเพลง กินกันนะกินข้าวปลาอาหารก็ต้อง มีน้ำเมาน้ำเปลี่ยนนิสัยด้วยมันถึงจะสนุกสนาน ถึงจะเข้ารถออกรถออกชาตินะ การพักผ่อนหย่อนอารมณ์ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวๆ วันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่วนมากเราก็จะคิดถึงแต่การไปพักผ่อนทางกายไปอยู่ตามไปเที่ยวตามชายทะเล ตามสถานที่ตากอากาศต่างๆ หรือว่าไปกินเลี้ยงกันนะถ้าไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่2คนขึ้นไป ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนฝูงแม้กระทั่งกับ สองสามีภรรยาก็ต้องมีการกินกันดื่มกัน ดื่มกันกินกันเปลี่ยนอารมณ์และก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา การไปพักผ่อนในที่ต่างๆเป็นการเสีย แทนที่เราจะได้กำลังเรากลับเสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของเสียชีวิต เสีย อะไรต่างๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะเราเข้าใจว่าการไปพักผ่อนเหล่านั้นจะทำให้เรามีความสุขนะความสุขมันก็มีอยู่ ก็ทำให้เราได้เปลี่ยนอารมณ์ ทำให้เรามีความตื่นเต้นทางด้านร่างกายได้อยู่ได้กินนะและก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาด้วยซึ่งเป็นการพักผ่อนที่ยังไม่ดีไม่มีประโยชน์ ไม่เกิดคุณแต่ว่าเกิดโทษกับร่างกายของเรา ที่เราไปกินกันไปเลี้ยงกันนะ เราคิดว่ามันมีประโยชน์ทำให้เราสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ว่าทำให้ร่างกายเราเสื่อม ทำให้ จิตใจเราเปลี่ยนไปบ้างเดี๋ยวมันเกิดความสนุกสนานได้ร้องเล่นเต้นรำการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำเชิญชวนท่านทั้งหลาย ก็คือการไปพักผ่อนหย่อนใจตามวัด พาลูกพาครอบครัว ไปเที่ยววัดไปกราบพระ ไปสวดมนต์ไปถึง ตรงหน้าพระแล้วก็กราบพระแล้วก็สวดมนต์อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสวดมนต์ หรืออิติปิโสภควาสวดมนต์ช้าๆแล้วก็นั่งพักนั่งมองดูพระพุทธรูปมองดูแล้วจะได้ประโยชน์อะไร พระพุทธรูปนี่ไม่ใช่ธรรมดานะท่านทั้งหลายเขาสร้างขึ้นตามพุทธลักษณะถูกต้องตามพุทธลักษณะมีความเอิบอิ่ม มีใบหน้าอันเปี่ยมล้นด้วยเมตตากรุณา นะ หูยันยานนะไม่ใช่อะไรทำหูยันยานให้เรามีความหนักแน่น มองตาต่ำๆท่านทอดสายตาลงนะสอนให้เรามีสติ ใบหน้าที่เอิบอิ่มมีเมตตากรุณาสอนให้เรามีเมตตามีความรักความปรารถนาดีต่อกัน มีความเอื้ออาทรต่อกัน หัวแหลมๆนั้นสอนให้เรามีปัญญา ให้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ให้ใช้อารมณ์ ให้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา นะไปวัดก็ได้ประโยชน์นะไปนอกจากไปกราบพระไหว้พระไปสวดมนต์ ได้ฟังธรรมจากพระสงฆ์ผู้มีภูมิธรรมความรู้ด้วยไปสนทนาธรรม หรือไปอ่านป้ายสุภาษิตต่างๆที่ติดอยู่ตามวัดบางวัดก็มี เราก็อ่านหรือไปนั่งสงบสงบ นั่งสงบสงบในวัดก็ได้ ในหลวงรัชกาลที่5นี่ท่านไปเสด็จไป จังหวัดพิษณุโลกท่านเข้าไป กราบพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลก ท่านไปกราบและก็มองดูพระพุทธรูปนี่เป็นเวลาถึง1 ชั่วโมงอย่างมีความสุขนะมองแล้วมันเกิดความสุขนะ มันเกิดความสุขเกิดความสบายพระทัยของพระองค์มองอยู่เป็นตั้งเป็นเวลาเป็นชั่วโมง อยากจะได้กลับมาไว้กรุงเทพ แต่ชาวบ้านชาวเมืองไม่ให้เพราะว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง พระองค์ก็จำลองมาไว้ที่วัดเบญจมบพิตรยังไงล่ะที่เราทั้งหลายได้ไปกราบไปไหว้ที่วัดเบญจมบพิตรนะ เพราะพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่5ที่พระองค์ไปเสด็จไปประพาสไป กราบไปไหว้ พระพุทธชินราชเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปที่งามสง่ามองแล้วทำให้คลายความทุกข์ลงได้ นี่แหละท่านทั้งหลายเรียกว่าเข้าวัดเข้าวาแล้วทำให้ ใจสงบ ใจสงบทำให้เกิดความสุข ทำให้เกิดความสุขเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ต้องอาศัยเหยื่อ ไม่ต้องอาศัยวัตถุสิ่งของ เราไปเที่ยวไปเล่นเราต้องเสียเงินนะอาศัยเงินต้องไปกินอาหารกินอาหารถึงจะมีความสุข ไปดูดนตรีถึงจะมีความสุขดื่มสุราเมรัยถึงจะมีความสุขเห็นไหมต้องอาศัยวัตถุสิ่งของทั้งสิ้น แต่ว่าธรรมะนี่ไม่ต้องมีวัตถุเป็นเครื่องล่อ ทำใจให้สงบมองดูพระพุทธรูปท่านนั้นก็มีความสงบแล้ว ดังนั้น ในวัน สิ้นปีอย่างนี้นี่หลายวัดจัดสวดมนต์ข้ามปีเสริมมงคลชีวิตนะบางคนก็บอกว่ามันจะเสริมมงคลชีวิตได้ยังไง มันไม่ใช่ประเพณีของเราชาวพุทธ ชาวพุทธเราก็ต้องสวดมนต์นั่นแหละท่านทั้งหลาย ก็ต้องสวดมนต์สวดมนต์เป็นการสาธยายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการสวดไปสาธยายไปใจเราก็สงบ ยิ่งถ้าเราได้เข้าใจในคำพูดคำสอนเหล่านั้น ก็ทำให้เราเกิดกุศลด้วยเกิดความฉลาดขึ้นด้วย เราก็จะได้ฟังพระสงฆ์ท่านอธิบายไปด้วยนี่ เกิดความสุขใจสบายใจทำให้ช่วงระยะเวลานั้นแทนที่เราจะไปร้องเล่นเต้นรำร้องเล่นเต้นรำกับเพื่อนฝูงทั้งหลายมันก็ผ่อนคลายไปในช่วงระยะเวลา 2-3 ชั่วโมงนี่ ทำให้ใจเราสงบขึ้นมา ก็ทำให้มีความสุขใจมีความสบายใจมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตในปีต่อๆไปด้วย จึงอยากจะชวนท่านทั้งหลายมาพักผ่อนหย่อนใจ ด้วยการเอาธรรมะสู่จิตสู่ใจ ไปเที่ยวที่วัดบ้างนะไปเที่ยววัดตามวัดวาอารามต่างๆเจอพระพุทธรูปที่ไหนก็นั่งดูมองดู เพื่อจะได้เกิดความสบายอกสบายใจปัญหาต่างๆก็จะคลายไป มีบางคนนี่มีความทุกข์อยู่ในจิตในใจอยากจะฆ่าตัวตายถือเชือกมาแล้วจะไปผูกคอตายหลังวัด โอ๊ยก่อนจะตายก็แวะเข้าไปในวัดสักหน่อยไปกราบพระประธานในอุโบสถสักหน่อย เข้ามาในวัด ไปกราบพระประธานมองดูพระพักตร์ของพระองค์มองไปมองมาเนี่ยเกิดความสบายอกสบายใจความทุกข์มันคลายนะความทุกข์มันคลายออกเหมือนเราถูกมัดด้วยเชือกแล้วมันคลายออก มันคลายออกวิตกกังวล ก็กลับไปบ้านแล้วไม่ฆ่าตัวตายแล้วเห็นความสำคัญของชีวิตแล้ว ดังนั้นธรรมะนี่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่มันช่วยให้จิตใจของเรามีความสงบมันมีความสุขขึ้น ในครั้งพุทธกาล เจ้าสักยะทั้งหลายพากันออกบวชนะพากันออกบวชกับพระพุทธเจ้าเพราะว่าตอนนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาเยี่ยม กรุงกบิลพัส บรรดาเจ้าชายทั้งหลายก็ เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บิดามารดาก็บอกว่าพวกเจ้าควรจะออกบวชนะเจ้าชายต่างๆก็พากันออกบวชมีเจ้าชายอานนท์เจ้าชาย อนุรุทธะ เจ้าชายเทวทัต เจ้าชาย พระคุเจ้าชายกิมพีระเจ้าชายภัททิยะและก็นายอุบาลีด้วยซึ่งเป็นช่างตัดผมก็พากันออกบวช ในการออกบวชนั้น บรรดาเจ้าชายทั้งหลายก็ให้นายอุบาลีนี่บวชก่อนเพราะอะไรเพราะว่านายอุบาลีเป็นช่างตัดผมเคยแต่รับใช้บรรดาเจ้าชาย นะพอบวชแล้วได้เป็นอาวุโสแล้วทีนี้บรรดาเจ้าชายก็จะได้รับใช้อุบาลีบ้างจะได้ทำการ เคารพแสดงความเคารพคารวะต่ออุบาลีบ้างเพราะว่าพระพุทธศาสนานี่ถือคนที่บวชก่อน เป็นอาวุโสเป็นผู้แก่กว่าไม่ได้ถือเรื่องอายุ เมื่อบวชแล้วปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยท่านภัททิยะนี่เจ้าชายภัททิยะนี่ตอนเป็นเจ้าชายนี่เคยรักษาการเป็นพระราชาต้องดูแลกิจการบ้านเมืองที่กรุงกบิลพัสนี่ ไปไหนมาไหนก็มีข้าทาสบริวารห้อมล้อมตลอด นะเรียกว่าอยู่ยากเป็นอยู่ยากลำบากพอบวชมาแล้วท่านไปอยู่ป่า ไปปฏิบัติธรรมไปเจริญสมาธิภาวนาเกิดความสุข เกิดความสุขใจสบายใจต้องเปล่งอุทานว่าอโหสุขังอโหสุขัง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยของเราก็ว่าสุขจริงๆสุขจริงๆเนาะสุขจริงๆเนาะ ถ้าตะโกนออกมาได้คงจะตะโกนว่าสุขจริงโว้ยสุขจริงโว้ยนะสบายดีจริงโว้ยอะไรทำนองนี้ พระทั้งหลาย ได้ยินเข้าก็นึกว่า พระภัททิยะเนี่ยคงจะคิดถึง ความสุขในตอนที่เป็นเจ้าชายคงจะคิดถึงบ้านหรือเปล่าคิดถึงความสุขที่บ้าน ไปฟ้องพระพุทธเจ้าไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมถามภัททิยะภัททิยะเธอคิดถึงบ้านหรือคิดถึงราชสมบัติหรือคิดถึงบริวารหรือ ไม่พระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์มาบวชเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเกิดความสุขทางใจนะเพราะว่าอยู่เป็นเจ้าชายอยู่ในเวียงในวังมันข้าทาสบริวารห้อมล้อมจะเหยียดแขนเหยียดขาจะทำอะไรก็มีคนช่วยทำให้หมด มันทุกข์ยากลำบากเกี่ยวกับราชกิจต่างๆจะกินก็ไม่ได้กินตาม จิตตามใจอันนี้สบายมาบวชเป็นพระแล้วอยู่แบบพอเพียง ไม่มีภาระไม่มีพันธะผูกพันอะไรเลยอิสระเหมือนนกจะบินไปไหนก็ได้มาอยู่ป่าได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสบายอกสบายใจข้าพระองค์จะเลยเปล่งอุทานว่าอโหสุขังอโหสุขังสุขจริงๆสุข จริงๆนะอะไรอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาสาธุเห็นไหม ท่านสาธุชนทั้งหลาย เงินทองแก้วแหวนเงินทองข้าทาสบริวาร ลูกแก้วเมียขวัญอะไรต่างๆมันก็เป็นความสุขระดับหนึ่งความสุขที่เป็นวัตถุ เงินทองก็เป็นข้าวของ มันก็ทำให้เรามีความสุขมีความทุกข์ด้วยเพราะว่า มีมากสุขมากทุกข์มากกลัวมันจะหายมีรถเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเดินทางกลับมาถูกเฉี่ยวถูกชน ทีแรกก็ขี่มาโอ้ยสบายสบายนั่งรถส่วนตัวไม่ต้องนั่งรถโดยสารสบายสบายมีความสุขพอเติมน้ำมันมีความทุกข์ มีความทุกข์ต้องเสียเงินเสียทองแล้ว พอถูกเฉี่ยวถูกชนโอ้ยยิ่งเป็นเรื่องเป็นราวกันมีความทุกข์อีก หัวเสียเสียหัว หัวเสียอารมณ์เสีย นั่นวัตถุสิ่งของต่างๆมันทำให้เรามีความทุกข์เพราะฉะนั้นเราเข้าไปเกี่ยวข้องมัน มันก็มีความทุกข์ มีความทุกข์บ้างมีความสุขบ้างถ้าเราเกี่ยวข้องเป็นก็มีความสุข เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ก็แสวงหาความสุขทั้งสองอย่างนั่นแหละความสุขทั้งทางวัตถุ แล้วก็อย่าทิ้งความสุขทางนามธรรมความสุขทางใจด้วยความสุขที่สงบ อย่าไปเพลินอยู่กับความสุขทางวัตถุจนเกินไป นะความสุขทางวัตถุจนเกินไปจนหลงละเลงนะกว่าจะกลับมาได้ลำบากควรจะหาความสุขทางใจบ้าง ความสุขทางใจที่เป็นสุขจริงๆที่เป็นความสุขที่สงบที่ปราศจากอามิสที่ไม่มียาพิษอะไรต่างๆเคลือบแฝงอยู่ก็จะทำให้ อายุเรายืนนานสุขภาพเราดีนะไม่แก่เร็วด้วยนะคนประพฤติปฏิบัติธรรมไปไหนทำก็รักษาถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ในช่วงวันสิ้นปีนี้อย่าให้เราสิ้นใจไปด้วย อย่าให้เราอมความทุกข์เก็บความทุกข์ไปด้วย สร้างความสุขความสงบใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองในส่วนของทางด้านร่างกายก็รักษาสุขภาพดีๆนะให้มีความสุขให้มีสุขภาพดีตลอดถ้ามีครอบครัวก็รักษาครอบครัวบริหารครอบครัวให้เป็นสุขถ้ามีบ้านมีช่องห้องหอมีเพื่อนฝูงก็รักษาความเป็นเพื่อนให้มีความสุขเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทาง และก็สภาพแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราสร้างสภาพแวดล้อมให้มีความสุขให้สบายสบายชีวิตเราก็จะมีคุณมีค่าตลอดไปไม่ว่าปีนี้หรือปีไหนๆ ที่ผ่านมาในอดีตก็ให้ผ่านไป อนาคตยังไม่มาถึงอย่าไปกังวลนะเราอาจจะอยู่ไม่ถึงปีใหม่ก็ได้ นะใครจะไปรู้อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวนะ ความดีสิ่งที่ดีงามเราจะต้องทำในวันนี้เดี๋ยวนี้ทำทันที ทำทันทีทันใดอย่าผลัดวันประกันพรุ่งใครจะรู้ว่า มรณะภัยพญามัจจุราชจะมาเอาชีวิตเราไปเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในวันเวลาที่ผ่านมาและก็ผ่านไปทำปัจจุบันให้ดีทำวันนี้ให้ดีที่สุดชีวิตเราก็จะดีตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร